ตื่นมาในเช้าสดใสนะท่านผู้ชม ก็ต้อนรับสู่ช่อง ewk เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมา คลิปเกมนะครับ เป็น mod ซอมบี้นะครับแต่ mod ซอมบี้ตัวนี้มันจะหาเจ้าตัวซอมบี้ยากมากๆเลย แล้วก็ ผมได้ทำการลง mod ปืนมาด้วยนะไอชาวบ้าน ผมลง mod ปืนมาด้วย เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมจะเห็นโต๊ะ craft ปืนนะนะสามารถ craft ปืนได้ ไหนมาดูหน่อยสิกล่องในบ้านเรามีอะไรมั่งอ้อเรามารีวิวที่ สร้าง magazine สร้างของต่างๆก่อนแล้วกันนะ มารีวิวก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นการเอ่อ จะเป็นการ craft magazine นะ นี่จะเป็นการ craft magazine มีหลายขนาดแล้วก็ใช้ทอง แล้วก็ส่วนนี้จะเป็น craft ปืนโดยเฉพาะ แล้วก็ craft ยาครับ อะไรได้ก็ไม่รู้สามารถ craft มีดได้แล้วท่านผู้ชม craft ระเบิดก็ได้แต่ถ้าเกิด craft ปืนจะใช้ เหล็กเยอะมากๆ และ น้ำ mod ปืนที่ผมเอามาเล่นเนี่ยก็คือถ้าเกิดลงเพียวๆปกติคือมันเล่นได้นะ แต่ถ้าเกิดเอาไปรวมกับไอ้พวก mod ซอมบี้ที่ผมเล่นอยู่เนี่ยก็คือมันจะเกิดการ bug ท่านผู้ชมก็คือมันจะมี มันจะมีปืนบางปืนมันจะผิดแปลกไปจากปกติอะนะ ก็จะเล่นไอ้ปืนนี่มันไม่ปกติผิดไม่ไม่ผิดปกติแล้วกันนะเออลิ้นรวมแล้ว มาดูกล่องในบ้านเราซิว่ากล่องในบ้านเรามีอะไร กล่องในบ้านเรามี กล่องในบ้านเรามีปืน H เอช โฟร์ อ่ะท่านผู้ชม เอช โฟร์ กับ magazine ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทู กับ Apple ผมค้นพบ Apple ไปนะ <laughs> ทำไมได้ว่าเรามีอย่างเงี้ยไอ เอ็น พี ซี เอ็น พี ซี เทของไม่ได้เหรอ อย่างแรกไหนๆเราก็มี เอ็ม ซี เอ หนึ่ง เออว่ะเขาเรียกเป็น เอ็ม ซี เอ หนึ่ง แล้วกัน แต่แน่ๆคือเราจะรู้ได้ไงว่าอันนี้ของมันอะไรอ๋อเช็คงี้นี่ เอช สี่หนึ่งหกโว้ยขอ เอช สี่หนึ่งหก นะ มี เอช สี่หนึ่งหก วะ คือพอดีคือเราเจอเป็น เอช สี่หนึ่งหกไง ประเด็นละคือ มันยากด้วยไงคือไม่รู้มันคามยากไหมอะเอ้ยก็ใช้แค่เศษเหล็ก มี เอช สี่หนึ่งหกไหมเจอแต่สกาหรือเปล่าสกาอันนี้ เอ็ม ซี เอ็กซ์ เฮ้ยมี เอช สี่หนึ่งหกหรอ อันนี้มีแต่ เอ เค สิบสอง เอ เค สามเจ็ด เอ เค มันมันจุดได้แค่ยี่สิบนัดอะนะมันจุดได้แค่ยี่สิบนัด อันนี้ เอ็ม สิบหก อันนี้ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง แล้วก็ต่อไปคือ ไม่มี เอช สี่หนึ่งหก หรอ แต่ว่าเราข้ามอ่ะ อันนี้ค่อยแล้วกัน ควรจะคราฟปืนขนาดเล็กๆก่อนอย่างเช่นปืนพก แต่ที่เราไม่รู้ว่าใช้กระสุนอะไร โอ้ ผมจะคราฟเป็นกระบอกนี้กันนะใช้สิบสองเหล็ก แต่ผมจะรอดูกับชาวบ้านว่าชาวบ้านสามารถเทรดของกับเขาได้ไหมนะ แบบเผื่อจะเทรดปืนอะไรราคาถูกได้แต่ขอมาเก็บเกี่ยวข้าวก่อน ข้าวมันก็โตแล้วฉันเก็บเกี่ยวนิดหน่อย ไปท่านผู้ชมเราจะไปค้นบ้านชาวบ้านกันนะนะ บ้านนี้ประตูเปิดด้วยชาวบ้านให้ปิดประตู นี่ก็เสร็จโจร ในบ้านชาวบ้านมีเกาะ ท่านผู้ชมในบ้านชาวบ้านมีเกาะแล้วก็ magazine M M อ๋อ ในบ้านของชาวบ้านมี magazine โอ้ตรงนี้มีแถบพลังปืนเลย เดี๋ยวค่อยของวันนี้ไม่เก็บแล้วกันนะแถมเรามี obsidian ด้วย สวัสดีครับชาวบ้านชาวบ้านแบบนี้ สวัสดีครับพ่อค้าพเนจร ผมไม่อยากตีอุดท่านหรอกนะถ้าท่านไม่หยุด ของท่านก็ไร้ประโยชน์เยี่ยงเยี่ยงเดิมต้องใช้คำว่าเยี่ยงเดิม ฮัลโหลนี่ เอฟ บี ไอ บุกบ้านด้วย ไหน ว่างเปล่าเว้ย อะไรเออเออนี่อะไรเนี่ยเอ้าเกือบหลุดแล้ว นั่นไงหลุดแล้ว ขึ้นมาจากบนน้ำแล้วไปหาของกันท่านผู้ชมเราจะ craft pickaxe เพื่อมาทำการขุดหาเหล็กแล้วก็ craft ของวันนี้ ตัว เอ็น พี ซี อย่างแรกเราจะไปดู บ้าน ตรงนั้นก่อน มันน่าจะเป็นบ้านอะไรเฮ้ย สนใจบ้านเนี้ยบ้านนี้จะเป็นไงบ้านนี้ก็เออบ้านนี้มีของอ่ะ บ้านนี้มีของ เฮ้ยอันนี้อาจจะมีของก็ได้ท่านผู้ชม เราจะขึ้นไปดูนะครับ นะครับ ไม่มีอะไรเลย อืมผมคิดว่าไม่น่าคุ้มเท่าไหร่แต่เรามีเกาะเหล็กแล้วนะ แต่เราขาดเหล็กครับปืนอะดิ เมียวเมียวหน่อย เมียวเป่า <laughs> สิ่งแรกที่เราจะหาว้าวมีดังนั้นท่านผู้ชมเห็นไหมมันมีเหล็กฟรี แต่ตัวนี้เรายังทำอะไรมันไม่ได้ เพราะมีเมียวนี่เมียวเมียว ครั้งแรกเราต้องการไม้ ขออัดบ้านใครสักคนหนึ่งขอแทะ เป็นปวกอ่า ท่านผู้ชมอันนี้ผมเล่นเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบอาจจะมืดซะแล้วในเกมไหมครับ ถ้าเกิดมืดนี่มันจะมีไอ้พวกซอมบี้ออกมาเยอะมากนะตอนกลางคืน ของไอ้มอดตัวเนี้ย ก็คือมันเป็นซอมบี้ปกติที่เราเห็นตามปกตินะทุกคนจะจะตกใจนะ ที่มาก็คือซอมบี้ปกติ แต่ขอเข้าบ้านก่อนแล้วรีบนอน วิว อย่างแรกคือในการใช้ชีวิตสนุกจากชาวบ้านแล้วนี่แหละ เยี่ยมดีมาก อ้ากลัว เข้าบ้านหลังนี้แหละ ชาวบ้านออกชาวบ้านออก มันตามันตามันตา แล้วแล้ว อ่าไอ้พวกนั้นก็ยังอยู่แต่ เราไปค้าของก่อนแล้วกันนะเพื่อจะไปขุดถ้ำแล้วก็จะได้เหล็กมาคาบไอ้ฮับชัดกันแล้วก็โป้งโป้งใส่ซอมบี้ตามอะไรที่มัน ฮะ ตัวอะไร นั่นมันตัวอะไร เธอปืนใหญ่จัง นายเป็นใคร นายเป็นใคร อุ้ย ดูเหมือนว่ามันดูเหมือนว่าหน้าตาเป็นโจรเนี่ยโจร มันจะมันมีมันจะมาล้มเหรอ มันเป็นโจรนะทุกผู้ชม เนี่ยมันมันมันมีโจรเนี่ยทุกคนมันเป็นโจร ไอ้ฮะเป็นโจรอะ ชาวบ้านหมดดีออกไป มันจะมาฆ่า pickaxe กัน แล้วก็เงยๆแล้วก็สามารถฆ่าปืนต่างๆนานาได้นี่ที่ถึงระเบิด แต่ถ้าเกิดจะฆ่า อ้อ ถ้าเกิดอย่างนะ mod นี้มีของแต่งปืนนะครับท่านผู้ชม ของแต่งปืนที่ผมพูดถึงในหน้าที่นี้คือของแต่งปืนที่ต้องมาประกอบปืนแต่ละชนิด นั่นแหละท่านผู้ชม เออเออเออว่ะมันก็รุ่นเดียวกันแต่แค่แต่ง เออว่ะ มันรุ่นเดียวกันแต่แค่แต่ง option เสริมได้ เออได้งงอะไรวะเนี่ย อ่ะท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้สิ่งนี้มาแล้ว แล้วก็ ผมคิดว่าถ้าเกิดผมฆ่าคนนี้มันน่าจะ drop ของให้ผมอย่างมากมาย นะ ฆ่ามัน อย่าอยู่อย่าอยู่เลย กินอาหารกัน โป้งโป้ง โป้งเอามือเปล่าต่อยกับมัน มันคิดว่ามันจะ drop ปืนให้เรานะ แต่ปืนให้มันถือ magazine และประโยชน์ เลย magazine คือไร้ประโยชน์เลย magazine ในเนี้ย มันเป็น magazine ที่มันเป็น magazine ของปืนที่มันไม่สมประกอบไอ้ปืนอะไรที่มัน ที่โจถือเอ้ยมันเด้งมวย เราจะลงถ้ำกัน เพราะว่าแถวหมู่บ้านเรามีถ้ำนะท่านผู้ชมถ้ำอ่ะ นี่แหละคือเป้าหมายแรกคือทำการครับ ไม่ใช่ดิ ทำการนะคะเออค้าไปละค้า pickaxe เหล็กนะ เออในถ้ำนี้ก็เลยแค่นี้ จะขุดเหล็ก ไม่ใช่ดิขุดหินไปสักประมาณหนึ่ง อ่ะขุดขุดท่านผู้ชม จุบ เราจะได้ค้าพวก magazine มาต่อกรกับไอ้พวกซอมบี้ แล้วก็จะได้ ฆ่ามังกรกันนะนะมังกร ก็คือ mod นี้มันมี อาร์ พี จี กับระเบิดด้วยฉะนั้น เราก็สามารถบึ้มเจ้า dragon ได้มังกรนะ นะ แต่ขึ้นไงเอ่ย อ๋อนี่ไง เฮ้ยดิชาวบ้าน คอสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง กระดิ่งกุ้งกิ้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 ง ตัวบ้านดำรือออกมาจากบ้านนี้บ้านข้า ไม่เทของกับวิลเลเจอร์ ฮัลโหลนี่มันนี่มันเกมบั๊กเลย โอ้ my god อันนี้เจ้าขายไอ้พวกนี้จริงๆเหรอ โอ้ ท่านผู้ชม ดู มันขาย ท่านผู้ชมดูมันขาย ดูมันขายดิ มันขายปืนไอ้เนี่ยมันขายปืน ไม่ได้ไม่ได้ไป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 เอะ ไม่น่าฟาดหน้าจะว่าเลย เมียว ผมอยากได้เหล็กมากๆแต่เขากลับไปคา pickaxe ก่อน เพราะฉะนั้น เดี๋ยว pickaxe พังอีกรอบ มาที่โต๊ะเก็บของก็ยังจะเจอไอ้นี่เหมือนเดิม ถ้าเกิดเรามี X ถ้าเกิดเรามี magazine ของไอ้ปืนนั่นมันก็จะ ง่ายขึ้นมาเลยนะมันจะง่ายขึ้นมาก ในการต่อกรกับพวกซอมบี้ โอเคทีนี้เราก็ได้ ได้ pickaxe มา ต่อไปคือสิ่งที่เราทำคือลงเหมือง ตรงนี้มีเหมืองไหม ไม่ใช่เหมือง เราต้องหาถ้ำไหมท่านผู้ชม อย่างนี้มันไม่มีถ้ำอ่ะเนี่ย มันไม่แค่ถ้ำนะแต่เป็นถ้ำเล็กอะ แบบคือคือไม่เรียกว่าถ้ำหรอกเรียกเป็นรูเลย อืม ทุกคนคิดว่าถ้ำไหนนะ เราควรมาลงถ้ำนี้เหมือนเดิมไหม อ่าลงถ้ำเดิมด้วยกัน คือสิ่งที่เราอยากได้คือเป็นท็อตอยากได้ท็อตมานะ บนเพดานนี่มีอะไรเห็นเห็นมีน้ำไหล โอ้ my god น้ำนี่นี่มันคือน้ำบาดาลนี่หว่า น้ำบาดาลนะพี่ชม มีน้ำบาดาลผุดขึ้นมา มันมีน้ำบาดาล เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำบาดาลชาวบ้านปะเนี่ย ขอตรวจสอบด้านบนเบียบ ทุกคน หน้าบนนี้มันไม่มีนะจะบอกว่า ตรงที่เราขุดตรงนั้นคือ มันมีน้ำเหรอ ขุดอีกชั้นนึงก็ เฮ้ยเดี๋ยวมันมีรูทะลุมองเห็นอยู่ แล้วมันอยู่ตรงไหน อันนี้อันนี้อันนี้เริ่มสงสัยแล้ว น้ำอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่า อ๋อ โห อันนี้อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ต้องเรียกว่าถ้ำ แต่ก่อนไม่ขอมุดออกก่อนไม่มีออกซิเจนหายใจเดี๋ยวตุยตุยเนี่ย วู้วู้ เกือบตายยังหวุดหวิดอืม เออสวัสดีครับชาวบ้านขอเทศของด้วยมีของเทศไหมชาวบ้าน โอ้โห ชาวบ้านที่เถื่อนยังวะ ชาวบ้านยังขายปืนอยู่ ลงดีก็ได้ดีว่า ผมคิดว่าถ้าเกิดมีน้ำแบบนี้มันน่าจะชักไม่ดีเท่าไหร่อะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มา ขุดขุดขุด คือผมไม่คิดว่า เราเจอถ้ำแบบนี้ได้เพราะว่าตรงนี้คือ ล่ากระต่าย เราต้องใช้ความเร็วฆ่ากับมัน ในเนื้อกระต่าย นั่นนั่นก็ หมีขั้วโลก ไอหมี หมีกิลลี่ หมีหมีน้อย โอ้ยหมีน้อยลื่น เมียมันกัดแม่โอ้ยเมียเมียมันกัด โอ้ย เลือดเลือดเลือดโอ้โหเลือดเลยโอ้โห อย่าไอแม่ไอแม่หมีอย่าโว้ย อย่ามาดูที่บ้านใช่ป่ะที่ที่บ้านยังไม่ปืนนะ ช็อตกันนะ ไม่ได้ดิ เฮดโฟอ่ะ ไอหมี ไอหมี อย่าไอหมีโกเลมช่วยด้วยโกเลม โกเลมช่วยผมด้วยมันมีหมีมาฆ่าผม ตีมันดิโกเลมโกเลมไม่ตี คนเอากำลับแม่ กำลับแม่หมี อุ้ย หมีหนี วิ่งวิ่งวิ่งเราจะเราจะวิ่งหนีหมีโคโลก แล้วมันจะตายชาติต้องการไปแหละ มันจะตายเราเมื่อไหร่อ่ะ อ้าอยู่ด้วยอยู่ด้วยอ้า ก็ตาย นี่ก็ตาย นั่นก็ตาย วิ่งกลับบ้านแล้วเข้าบ้านได้เร็วที่สุด จริงๆ อันนี้เกือบตายแล้วช่วยด้วยอ่า ไม่น่าไปยุ่งกับหมี เย่ยกดีได้โปเตโต้ เอื้อหมีกัดจนตาย ไอหมี ไอหมีมองหมดแล้ว ผมจะไปเก็บของคืนเพราะไอหมีมัน ไอ้ผมไปแล้ว มันฆ่าผมไปรอบนึง รอบนี้ผมวันนี้ผมจะตีลูกมัน นี่ ซอมบี้เข้าบ้าน จะเกียวลิตัน จ้าบ้านช่วยด้วยหมีมา จะจุกงจุกเกาะกอดน่ากลัวจัด เนี่ยเกาะ ชาวบ้าน มันมีหมีด้านนอกอ่ะ มันจ้องจะเล่นข้าอยู่ อ่ารวมถึงรวมถึงสเกลิตันป่าบอพวกนี้ด้วย บ้านของฉันอยู่ไหนต้องการว่าตัวเองคืนบ้านที่มันไอมีไอแฮปช็อตกันอ่ะ ฉันต้องการบ้านหลังนั้น บ้านที่ดีที่สุดที่มีปืนเพื่อต่อกรกับพวกซอมบี้ได้รวมถึงชาวบ้าน นี่มาบ้านตัวเองก่อน ไงบ้านผมอยู่นี่ ผมต้องรีบเข้าบ้านเร็วๆก่อนที่มันจะตามไปล้างแค้นผมแล้วก็กลายเป็นหมี ไอ้มิมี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 หมีหมี เอ บี ซี หมีมา ทำไงดีหมีมามันจะบุกบ้านแล้วนะ เอ๊ะหมี หมีอะไรโคตรเถื่อน หมีรัสเซีย หมีรัสเซีย เฮ้ยน่ากลัวจังวะ ค่าขนมปังจังวะ ค่าขนมปังยังท่านผู้ชม ลืมละ ค่าขนมปังไงอะ ขนม เออ เออครับเสร็จกิน กินกินเนี่ยโอ้ย โดนหมีตี อู้ หมี ท่านผู้ชม หมีบุกบ้าน ไปยังวะ มันกำลังไปละ ออก ออกไปข้าจะนอนตรงนี้ ทุกกระจกไปตีหมีได้ไหม ชาวบ้านช่วยข้าด้วยมันมันมีหมีจะฆ่าฉัน ช่วยฉันด้วย หมีมันจะมาฆ่าฉัน ท่านผู้ชมผมควรทำไงดี เราได้ดาบละ เด็กกับแม่หมีเลย ไปวัดกันเลย เออแม่หมีมันตายเดี๋ยวเหลือเหลือแค่ลูกหมีปัญญาอ่อนขึ้นมา ตายไปซะ ขอบคุณสำหรับอาหาร มากมาก มากกว่าอิตาเลียน เออ มากกว่าอิตาเลียนเลยออกไปชาวบ้านจะนอน นอนไม่ได้ monster อีก ชาวบ้านโดนอะไรวะ นี่ว่าชาวบ้านยังไม่ได้เจออะไรนอกบ้านรอบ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 ทุกคนดูทุกคนดูมาใส่ใส่ของดิทองทองมันมันจะไปแลกของกับคลีน ว้าวเถื่อนจังวะ เออ ตัวมีเขียวๆตัวมีตัวเขียวๆเขียวๆ เราจะคิดว่าแฟนทอมจะมาไหม ไม่น่ามา เฮ้ยนี่ไง ไอพวกไอพวกซอมบี้หนัง กระโดดฟัน ตายไป ข้าวแค่เลเวล กุ้งยิงกุ้งยิงกุ้งยิง อ้า ทุกคนมันระเบิด ผู้ชมมันระเบิด มันระเบิดเลย พี่ถือพวก น่ากลัวจังวะ หมู่บ้านตอนนี้เถื่อนจังวะ เอ้ย ได้เวลา กลับ ของควรที่อื่นไหม อามัน skeleton ไม่ใช่สิ iron golem อืมไปช่วย ช่วยไปตายเลย อึ๊บกระโดดอึ๊บ กระโดดหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลเข้าบ้านเข้าบ้านหน่อย ยิงไม่ยิงไม่โดนอะไร อย่าเปิดนะเว้ย เปิดมายิงยิงเละเลยนะ เราอะโดนยิงเละเลยนะ มันตัวอะไร อ้าว ลูกกระสุนอาจจะพี่แทง แทงใส่หน้าตัวเอง ขอบคุณมากเจ้าบ้านขอบคุณ ขอบคุณที่ทำให้ผมมีที่อยู่นะสำหรับวันนี้ผมจะได้ไม่ตาย เราจะออกไป หาทรัพยากรเหล็กเหมือนเดิม เดี๋ยวขอดูไม่แน่ใจว่าผมไม่ตายนะ หมี เขาเกลียดหมีขั้วโลกได้ไหมครับ ดีฟดีฟโชว์ไป นอกธนูอาบยาพิษ ไอหมี อย่านะเฟ้ย มีปลานะหมี สนใจปลาไหม หมี เอาปลาไหม ทุกคนดู iron golem สิ่งมันจะพังแล้วไปว่าผมสามารถตีมันได้สินะ แปะแปะน่าจะพังส่วนเรา เราตีสองทีมันพังส่วนเราส่วนเราโดนมัน สวนมาแค่ครั้งเดียวเละ เราไม่เหมือนกัน ฉันแค่พังแต่ฉันไม่ตายฉันสร้างใหม่ได้เฮ้ยซอมบี้ท่านผู้ชมซอมบี้มา ซอมบี้ ท่านผู้ชมซอมบี้ท่านผู้ชม มันซอมบี้เห็นไหมเห็นไหมพี่ชมเห็นไหมซอมบี้อ่ะเห็นไหมในนั้นมันซอมบี้ นี่ อุ้ยเจ็บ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 ตีแรงจังวะ อุ้ยตีโคตรแรงเลย ทำไมมัวกินอาหารไม่ได้ กินได้รีบกินก่อนเดี๋ยวตาย เออ อุ้ยไปจะหมด เหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำไมน้ำมันแข็งงี้ ตีให้ชาวบ้านหน่อยช่วย อ๋อเออเกือบตายเกือบตายท่านผู้ชม ผมโดนซอมบี้ ผมโดนซอมบี้ที่ผมรางวัลวาตีเกือบตาย เออ เจ็บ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 มันจะโคตรเจ็บเลยจะตายแล้ว เฮ้ย ก็วิ่งกลับบ้าน เออ วิ่งกลับ บ้านอยู่ไหนวะ กลับบ้านแต่ทรัพยากร โอ้โห ทำไมเดือนยังวะ อืมขอข้าวก่อนก่อนไปขอข้าวได้ก่อนไปอะ อยากได้ หมี เรามีความทรงจำเลวร้ายกับหมี เดี๋ยวพ่อหมีโคโลก หาบ้านตัวเองไม่เจอนี่ไง เออ วันนี้ก็พอวันนี้ก็ผมก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้จากมันก็นานแล้วเกือบจะ ครึ่งชั่วโมงนะมันจะได้ไม่เป็นการตัดยากเกินไปนะ แล้วก็ ขอลานะครับท่านผู้ชม